นี่ มาดูเพื่อนผมจะลงแล้วนะ อ่ะมามาลงไปเลย โอ้ งอ
ที่ที่เรากำลังอยู่ณตอนนี้คือ SeaVerse Cafe and Restaurant นะครับ ที่นี่มีมุมให้ถ่ายเยอะมาก อยู่ในพื้นที่ที่กว้างนะครับ จะไปที่ไหนก็มีมุมให้ถ่ายเพียบเลยนะครับ อย่างจุดแรกที่เราถ่ายกันนี่ก็คือจะเป็นโซนด้านหน้าเลยนะครับ
บรรยากาศ แค่ฝั่งเดียวนะครับ มันจะมีอีกหลายซุ้มเลยอะ มองไม่เห็นว่ะ มองได้แค่ข้างใน
เนี่ยบรรยากาศดีมากนะครับ มีทั้งสะพานให้ถ่ายรูปได้เนาะ ได้รูปสวยกันไปหลายรูปเลย
คืองี้ มันกว้างมากเลยอ่ะ คือคิดว่าน่าจะเดินไม่หมด มาถ่ายรูป
ที่นี่ก็มีสัตว์เลี้ยงหลายสายพันธุ์เลยนะครับ เป็ดก็มีแถมวิวดีอีก สถานที่ถ่ายรูปและมุมให้ถ่ายรูปเนี่ยสวยมากนะครับ เยอะมากด้วย
ลมแรงมากเลยอะ ถ้าถ้าทุกท่านสงสัยว่าเสียงอะไรนะครับ มันไม่ใช่เสียงเป็ดแน่นอน มันคือ สภาพ
อยู่อังกฤษเลยมีเป็ดแล้วก็แบบ เล
อ่า สวยว่ะ Let's go up there.
นี่ผมว่านี่น่าจะเป็นจุดไฮไลท์ของเขาเลยนะ ก็คือเป็นหอคอยสูงนะครับ ที่เราจะสามารถมองวิวได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับ ทั้งบริเวณคาเฟ่และพื้นที่รอบนอก
ขณะนี้เราก็อยู่ข้างบน ลมแรงมากนะครับ มองจากที่สูง
Vastness of CafeView.